สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลมูลนิธิไทยคม เอฟ เอ ครับ อุดรยูไนเต็ดเสมอใน เก้าสิบ นาทีสุรินทร์ เอฟ ซี หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง สมุทรสาคร เอฟ ซี เสมอ เก้าสิบ นาทีเชียงใหม่ยูไนเต็ด สอง ประตูต่อสอง วัดโบสถ์ เอฟ ซี เสมอใน เก้าสิบ นาทีกับทางด้านของ ดากอนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี นะครับไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ประจวบคีรีขันธ์ เอฟ ซี เสมอใน เก้าสิบ นาทีกับลำพูนวอริเออร์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง สุโขทัย เอฟ ซี เอาชนะใน เก้าสิบ นาทีกบินยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อหนึ่ง บางกอก เอฟ ซี เอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดใน เก้าสิบ นาทีไป ห้า ประตูต่อสี่ สงขลา เอฟ ซี เสมอใน เก้าสิบ นาทีกับทูแบงคอกยูไนเต็ด สอง ประตูต่อสอง และชลบุรี เอฟ ซี เอาชนะใน เก้าสิบ นาทีนครปฐม เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย บี อิตาลี ปีซ่าเสมอโมเดนาไป สอง ประตูต่อสอง เวเนเซียเอาชนะซินตาเดล่า สอง ประตูต่อศูนย์ และสเปเซียพ่ายกับทางด้านฟอรัสปิซาโลไป ศูนย์ ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ คิมานอกพ่ายกับด้านกลาสโกเรนเจอร์ หนึ่ง ประตูต่อสอง กลาสโกเซลติกถล่มเอาชนะดันดี เอฟ ซี เจ็ด ประตูต่อหนึ่ง อาบดีนพ่ายกับด้านเซนต์จอห์นสโตนไป ศูนย์ ประตูต่อสอง ฮาร์ทออฟมิดโลเธียนเสมอฮิบาเนียนไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และลิวิงตันพ่ายกับทางด้านมาเทอร์เวลไป หนึ่ง ประตูต่อสาม ผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย อา อิตาลี นัดตกค้างนะครับซัสซูโอโลพ่ายกับด้านนาโปลีไป หนึ่ง ประตูต่อหก และอินเตอร์มิลานเอาชนะอตาลันตาไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอล เอฟ เอ คัพของอังกฤษ เชลซีเอาชนะใน เก้าสิบ นาทีลีดยูไนเต็ด สาม ประตูต่อสอง นอตติงแฮมฟอเรสต์พ่ายกับด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน เก้าสิบ นาที ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง วูฟแฮมตันเอาชนะไบรตันใน เก้าสิบ นาที หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และลิเวอร์พูลเอาชนะใน เก้าสิบ นาทีเซาท์แฮมตันไป สาม ประตูต่อศูนย์ ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลกุยเดอฟองหรือเฟรนช์คัพของฝรั่งเศสรอบ แปด ทีมสุดท้าย ลูอองนะครับเสมอใน เก้าสิบ นาทีกับวาลองเซียน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงตัดสินด้วยการดวลลูกที่จุดโทษนะครับ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ